นี่เปิดแล้ว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
ซีทุกท่าน พบพ่อกันกับแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อมื้อนี้ มาล่างเฮ็ด
อย่าดังๆเด้อเวลาว่าเอา
แล้วก็หาหน่อไม้มาสู่ถามแม่แกงสู่ข้าวน้องนัดบ่าวต่ายแกงเลยมื้อนี้กิน่ซุ่มกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ดังๆ แม น แต่ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยยังลอกกันเฮ็ดอยู่เนาะ
ซุ่มแซว
แล้วก็สิปอกหน่อไม้พร้อม
อ่า
เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้อง
แม่น อุ้ยหน่อไม้ไหลสดๆพี่น้องเอ้ยกินอีกแล้วแกงหน่อไม้พี่น้อง
สดสดร้อนๆพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อเช้านี่ก็พอน้องแก้มบุ๋ม
อุ้ย
ไปแล้วบ่ได้เฮ็ดเลยเอาหน่อไม้เลย
เอาพอน้องเก็มบุมไปนำบ่
ไปนำ
แม่เขากล้องอยู่
บอกข่าวและเฮาถ่ายไกลๆเลยเลยเนี่ยนะคือพ่อน้องแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มเด้อว่าเสื้อแดงๆน่ะว่ะ ว้าย
เพิ่นบ่ได้ลี้บ่ <laughs> เพิ่นบ่ได้
เพิ่นบ่กล้าเข้ากล้อง
ขี่ล่ายพี่น้องเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องเฮ็ดจั่งใดแหละ
ลี้บ่
เพิ่นอายเพิ่นบ่กล้าเข้ากล้อง
อายพี่น้อง กินอยู่บ้านบ่หลายคนมีแต่กับน้องกิกกี้น้องกิกกี้ก็บ่มักปานใดนะแกงหน่อไม้นะเว้ย
กินพอปานนั้นบ่
เฮาก็เลยมาหาหมู่กินซุ่มแซว พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดปวกละลายลายโพดโพพี่น้องเอ้ย
ตายซะก็มีบ่เฮ้ย
หักสิแบ่งกัน ให้บ่ตาเอาเมื่อให้แม่เพิ่นแกงน้ำเนาะแล้วก็
ดอกงามๆพี่น้อง
ให้เอื้ออุ้ยกินน้ำเนาะแกงแล้วก็แบ่งปันกันนั่นแหละ
แม่น
เพราะว่าแต่เก่าเราก็มีแต่คันว่าเห็นหั้นเห็นนี่ก็กินนำกันอยู่หั้นแหละ
ก็ไว้อุ่ยเนาะ
แม่น
ไว้อุ่ยแล้ว
ครอบครัวเพิ่นก็มาเฮ็ดช่อยมาเฮ็ดเรือนช่อยเราแล้วก็กินอยู่หั้นแหละ
โอ้ย อืม ซุ่มแซวกัน
ก็แม่นแล้วเฮาไปแต่ละเทื่อก็เห็นอยู่นะ
แม่นถ้าว่าอุ้ยเลาบ่ได้ไปตึกสะดุ้งกับเฒ่าแม่เลาก็มาเรือนนั่นแหละเลาก็มาเฮ็ดนะ
อืม
อยู่เฮ็ดกินอยู่หั้น ตำบักหุ่งตำหยังให้กินนำกันนะ
อืม
ได้หยังก็กินนำกัน
แม่น ไปหานู่นหานี่เพิ่นก็ไปนำกัน
โอ้ผัวเราเคยไปหาหนูหาหยังนำบ่
ไป ก็ไป
โอ้
บ่อย่าเสียงดัง
ไปเปิดตลาด
เฮ็ดกระดอกจุ่มดอกบานพี่น้องเอ้ย มีครบ อันส่วนมากกัน เพิ่นว่าเฮ็ดยามนี่สิดอกน้อยๆว่าซั่น แต่เฮาไปหากระบอกไก่มีแต่ดอกใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องนี่
ดอกเห็ดปวกเขาดอพี่น้อง
ดวงดีเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะ
แม่นมีแต่ดอกใหญ่ๆแบบนี้ตัวจะลืมแคปหน้าปกเด้อเอาถ่าน
มาเลยเห็ดใหม่เด้อ
อะไรจังเอาอะไรจังเอา เอาถ่า
อะไรก็หยุดแคปเอา
ป้ามีดก็บ่อยากเข้าเลย
เปลี่ยนบ่เปลี่ยนตัวนี้บ่ เปลี่ยนตรงนี้บ่
บ่ จะเอามือ
แกงแซ่บถ้าได้พี่น้องเฮ็ดยามนี้นะ
แม่นแล้วจ้าหอม
หอมแซ่บหวาน
หากหมองเขาเคยเอาน่ะพูนเกี่ยวข้าวพูน ไปเจาะเบิ่งมาเช้านี่บ่มี <laughs> พอน้องกิ๊กก็
แสดงว่าเฮ็ดน่ะยังสิออกอยู่บ่นี่
โอ้ยออกแล้ว
ยัง ยังออก
อัน
ยามจนฮอดยามหนาวพู้นแหละจนฮอด
ยามหมักโม่ข้าวซุกหั่นเด้หมักโม่ข้าวเน่าหั่นเด้ไปหาตอนนั้นน่ะ
แม่ ว่ายามหนาวๆพู้นก็มีได้เฮ็ดอันนี้
ก็คิดสวดไปเจาะเบิ่งบ่เห็น
เฮาคิดว่าอันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วก็สิได้กินพุ่นแหละเดือน6พุ่นแหละว่ะ
บ่ยังอยู่รอบหนึ่ง
โอ้
มันสิออกไปเรื่อยๆ
ออกเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
แต่
บ้านเฮานะ
ฮอดยามอยากหนาวๆพู้นแหละ
เออยามนั่นแหละ
เออเฮ็ดหูหนูนี่เก็บแกงใส่หน่อไม้ได้นี่
เด้เฮ็ด แบบนี้
บ่แหกคือบ่แหก
หึ อันนี้บ่ใส่เนาะบ่ใส่หน่อไม้นำบ่อันนี้ไปก่อน
คือบ่แหก อันเนยเป็นยังน้ออันเนย
เพิ่นเห็นแม่เพิ่นอยากสอบอ้อ
<laughs> เห็นแม่เพิ่นว่าเพิ่นสิไป ทางบ้านบ่
อืม อ้าฮ้อนเนาะ
อันนี้คือเฮ็ดพี่น้อง อยู่ไทยเพิ่นจะเรียกว่าเฮ็ดกระตุนเนาะ
เฮ็ดกระตุนคือกัน
เฮ็ดกระตุน
บ้านเฮาก็กระตุน
เฮาเอิ้นเฮาเรียกเฮ็ดหูหนูพี่น้องเอ้ยพอหูมันอย่าคือหูหนูพี่น้องใบใหญ่ๆ
หูหนูใหญ่ปานนี้พี่น้องเอ้ย
ใบใหญ่ บ่กินหัวมัน
บ่ตายไปนี่บ่ได้ยากใส่กับดักพี่น้องเอ้ย น้ำเกาะมันคาอยู่ <laughs> น้ำมันไปเก็บเอาโลด
สิไปยิงหูมันหั่นแหละบ่
อืม บ่ได้ยากใส่กับดัก
บ่หนูน่ะแซ่บอยู่เนาะเวลาเราบ่ใส่ตู้เย็นน่ะเนาะ
แม่นๆๆ
คันใส่ตู้เย็นน่ะแบบมันจืดว่ะ
แม่นแหละ
แม่นเพราะว่าเราแช่ไว้โดนเด้มันก็แข็ง
อืม อยากจืด
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเบิดหรือยัง
จ้ะ
ดำโตดำใดก็ยังแช่ตู้เย็นอยู่บ่จ๊ะ จะออกมากินให้มันเบิดอยู่ข้างใน
เอามาคั่ว
พอน้องแก้มบุ๋มน่ะมักแต่กวน
คั่วบ่ต้องใส่น้ำหลายคั่ว
อืม
แบบที่แรกเราก็เอามาเราก็ พักๆแล้วเราก็เอาลงคั่วใส่อันนะ
เทลงบ่เฮ็ด
เทเลยมาเทเลย
เอาลงคั่วใส่หม้อก่อนให้มันสุก
ว้าโถูกอันนี้ก็เฮ็ดเท่าแม่พี่น้อง
พี่น้อง แต่ละเจ้าพี่น้อง
มื้อนี้นะคะบ่ได้ไปไสพี่น้องสิมาลอกแต่เฮ็ดอยู่เบิดมื้อ
ป๊าดพี่น้องเอ้ยหอย
หอยก็ได้พี่น้อง
พี่น้องอันนี้คือหอยพี่น้อง
แม่น
นี่หอยเดือ
เฮ็ดจานผ่านจ้ะ
เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ซุ่มแซวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น้องกิ๊กเพิ่นก็เที่ยวมาคู่มื้อคู่มื้อพี่น้อง
ร้อยอย่าพาจี้ได้ร้อย
ก็สิมาคู่มื้อก็ เพิ่นก็ยังลงคลิปลงหยังก็ยังบ่ค่อยเป
ยังบ่เป็นพี่น้อง
็นเขียนหนังสือก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ท่านผู้ชมสิเขียนด่าว่าจั่งใดก็ยังบ่ฮู้หยัง
จังไดก็ จังไดกันเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจเพิ่นให้เด้อพี่น้อง
ให้กำลังใจเข้ามาหลายๆเด้อ
เฮ็ดจังไดแหละเขียนหนังสือก็บ่เป็น
แม่น ยังปึกยังหนาแฮง ใหญ่แต่คนซื่อๆพี่น้อง ใหญ่แต่คนซื่อๆหลังซื้อบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ แต่พาเบื่อพาหน่ายแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ ความแม่น้องแก้มบุ๋มก็ยัง บ่เป็นพี่น้อง
เฮ็ดหยัง ป้าเฮ็ดอันนี้ถ้าแม่ก็ได้มาอีกเลย เฮ็ดหูหนู
เลือกไว้เฮ้ยเลือกไว้แกงใส่น้ำมัน
แกงใส่หน่อไม้แซ่บเด้อ มักกินคือกันเฮาก็ได้
แม่นแล้วจ้าแกง
อยู่ไทยเพิ่นก็สิขายคือกันแต่ว่าเพิ่นปลูกเอ้าเพิ่นบ่แม่นเฮ็ดแบบว่าเก็บอยู่แถวป่าอันนี้คือเก็บอยู่แถวป่าพี่น้องบ่ได้ปลูกได้พังเลย
ตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
แบบมันสิ ขึ้นตามไม้ตายนะแบบส่วนมากมันมักเกิดกัน
แม่น กกเป้า
กกเป้าเออแม่นๆกกเป้ากกเลี้ยงอะไรประมาณนี้แหละ
ปีเนี่ยมันออกในกกเป้า ที่ซาพรมักร้องเพลงนั่นแหล้วนางกอดกกเป้าแล้วพี่น้อง เกิดในกกเป้า นางกอดกกเป้า เหงาคือคนเป็นบ้า ผู้บ่าวบ่ได้มาหาสะพรร้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิร้องอ้าวสิเป็นสะพรซองอีกแล้วเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องล
มันบาทนะครับ
องไปตามเพลง
ยังก็
บาทนะครับไม่ให้กระเจ้า
เออ
200นะ
อืม โอ้ยมันบ่มีเงิน
เอาอีก 100หนึ่ง เอาอีก100หนึ่ง มันจะร้อย
ได้จักนาทีเลยได้8เลย
อืม
ให้กระเจ้ามา700ครับ ให้กระเจ้ามา
แกทำไมแกงพี่น้องเอ้ย
เด้
เฮ้ยมันคือน้อยไปเว้ยน้ำไม้พอแกงอยู่
ได้ 200
หืม
พอแกงอยู่
คือบ่หามาหลายๆแน่
หาลายแล้วหักติงว่าสิเมาน้ำเฮ็ดมันทำบ่ได้เฮ็ดเห็นอยู่แต่ไม้
อืม
เฮาก็ยันว่าพ่อเฮ็ดจักสิใส่ใส่เพราะว่า
เฮาดวงดีอีหลีพี่น้องเลยไปเมื่อเช้าเลยนะ
ไปหาทางไหน
อันขึ้นโคกอะไรโคกใกล้ๆอะไรเฮาก็เลยว่าโอ๊ยมันบ่มีแหละก็เลย พากันย่างว่าสิลงห้วย
เต็งอยากไปเด้ว่ะ
พอลงไปปุ๊บบ่อนที่เคยเอาน่ะพี่น้องลำสามเถื่อ
เจอปั๊บเลย
ป้า
เจอปั๊บแล้วก็เก็บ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 เป็นดอนเป็นดอนเป็นดอนย่าง้เกี่ยวไปอีกในโพนน่ะ
โอ เจือกเพือกเลย
โอ้
เชือกเพือกอีกโอ้
ป้า
พี่น้องเอ้ย
มันกับม่วนแล้วเนาะพี่น้อง
ใกล้ ใกล้สิเอิ้นรถโรงพยาบาลแล้วพี่น้องเอ้ย
เจือกเพือก
บ่อันเก็บปุ๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวมันสิปานบ่ได้
ปั๊บปั๊บปั๊บ
มันสิปานบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมีดมันนะ
ตายแล้ว <laughs> เฮาก็คิดว่า
บ่ตายก็ลบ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 
โหดโพเจ็บเจ็บเจ็บ
แต่ว่า เห็นขากเลยเนาะ
เอาแขกๆแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ แบบว่ามันกระดอกใหญ่เด้มันกระดอกแบบพอดีเก็บพอดีเก็บพะนะ
เพิ่นมัวแต่เว้าว่าเรื่องเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ยจนลืมว่าบ่าวตายซะค่ะ
เป็นแล้วจ้า มัวแต่ว่าวเนาะ
เป็นนาทีเลย
เห็ดอะไรเนี่ย
เก้าแล้ว
ปวกคอยอย่างเด้อ
ก่อนอย่างเด้อเฮ้ย บอกเขามากก็ได้เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเอาใส่ของมาเด้อเฮ้ย สี่มาก็ไม่น้องเนยได้
อืม สบายดีพี่น้องล้างกล่องก็ได้
สบายดีพี่น้องเด้อ แม่น้องแก้มบุ้มกับสิมาแกงหน่อไม้บ้างกระปูเน่ากระปูเน่าแม่น้องเนยก็มีอยู่สองตัว
เป็นแล้วจ้า ตักบาทเดียวเลยเนาะเฮ้ยเนาะมันจังแซ่บเนาะเอาผักกระแยงละลายเด้อเฮ้ย
แม่น
แม่นพักกันแย่งใส่ละลาย
ฉันสอบผักกระแยงเยอะๆ
นั่นไผ เขาบอกว่าเอาไว้ใส่
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
พอๆกันขีบแกงขีบหยังก็ว่าเพิ่นไป
คลิปพบพ่อกับคลิปแกงเด้อพี่น้องเด้อ คลิปแกงคลิปกินก็ได้พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มฝาก ติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณน้องนะ
ผิดพลาดประการใดค่ะขอโทษขออภัย
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง